สรุปการข่าวสารของดราม่าแห่งนี้ที่เกี่ยวกับการโกงเงิน ห้าสิบ ล้านบาทที่มีผู้เสียหายรวมตัวกันมาออกรายการโหนกระแสเพื่อแฉปมและแสดงความเป็นห่วงต่อผู้เสียหายซึ่งมีการนำโดยนัดนักธุรกิจ ฝ้าย ผ้าแพร AF เจ็ด เพื่อนนักร้องด้วยกัน แพร ตวนใจรวมถึงทนายความที่เกิดจากการถูกหลอกให้ลงทุนก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปซึ่งมีมูลค่าความเสียหายประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท ทำให้เราได้รู้จักกับผู้เสียหายและผู้ที่ถูกกล่าวหาในเรื่องนี้อย่างละเอียดมากขึ้น นัทเป็นเจ้าของโรงงานบรรจุภัณฑ์ซึ่งถูกหลอกให้ผลิตสินค้าแต่สุดท้ายไม่ได้เงินทำให้เกิดปัญหาในการจ่ายเงินซึ่งมีการเจรจากันว่าจะจ่ายเงินก่อนส่งสินค้าแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับเงินทำให้เกิดความไม่สะดวกตรงการติดต่อกลับมา ในสัญญาไม่มีระบุเงื่อนไขการจ่ายเงินแต่มีการคุยกันว่าจะจ่ายเงินก่อนส่งสินค้าแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับเงินทำให้เกิดความไม่สะดวกตรงการติดต่อกลับมาและมีการส่งของไปให้ลูกค้าแล้วแต่ไม่ได้รับเงินกลับมา ผ้าแพร AF ซึ่งเป็นผู้เสียหายอีกคนถูกชวนลงทุนในการผลิตก๋วยเตี๋ยวซึ่งมีการขอยืมเงินกันก่อนแล้วมีการเสนอโปรเจกต์ว่าเขาน่าจะทำต่อไม่ไหวแล้วและขอให้ผ้าแพรผลิตให้เขาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับเงินกลับมา มีการยืมเงินไปรอบแรก สามแสน บาทและมีการฟ้องร้องเซ็นยินยอมกันเรียบร้อยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับเงินกลับมา ฝ้ายเป็นดีลเลอร์เจ้าใหญ่ซึ่งเป็นผู้เสียหายอีกคนซึ่งมีการถูกหลอกให้ลงทุนในการซื้อสินค้าในราคาพิเศษแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับโบนัสทองคำแท่งซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดความไม่สะดวกในการจ่ายเงิน ตวนใจเป็นดีลเลอร์อีกคนที่ถูกหลอกซึ่งมีการเสนอราคาอ้างว่าปีหน้าจะปรับราคาขึ้นและย้ายโรงงานเพื่อให้ตนสต็อกของแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับเงินกลับมา แพรเป็นดีลเลอร์อีกเจ้าที่ถูกหลอกซึ่งมีการเสนอราคาอ้างว่าปีหน้าจะปรับราคาขึ้นและย้ายโรงงานเพื่อให้ตนสต็อกของแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับเงินกลับมา ทนายความของน้ำแข็งและเอยภรรยาพูดถึงเรื่องการใช้หนี้ของลูกความตัวเองว่าความมั่นใจที่ผมจะให้ได้คือคุณเอยสามารถผลิตสินค้าและขายให้ลูกค้าต่อได้การเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำให้ทุกอย่างสะดุดและจะล้มทุกอย่างครับเป็นเหตุการณ์ที่ทางผมไม่อยากให้เกิด น้ำแข็ง AF มาออกรายการโหนกระแสเพื่อชี้แจงดราม่าที่เกิดขึ้นว่าตนเพิ่งทำธุรกิจนี้เข้ามาช่วยภรรยาทำเกือบปีเข้ามาทำช่วงที่บริษัทมีปัญหาพอดีภรรยาทำก๋วยเตี๋ยวแบรนด์ดังมา หกถึงเจ็ด ปีปัญหาสะสมมาเรื่อยๆปัญหาเรื่องเงินเรื่องคนตนเพิ่งรู้จากภรรยาว่ามีการทุจริตกันในบริษัทเกิดขึ้นอีกเรื่องการบริหารงานที่ล้มเหลวทุ่มการตลาดเยอะเกินไป สรุปในเรื่องนี้มีผู้เสียหายมากมายที่ถูกหลอกให้ลงทุนในการผลิตก๋วยเตี๋ยวและมีการถูกหลอกให้ลงทุนในการซื้อสินค้าในราคาพิเศษซึ่งทำให้เกิดความไม่สะดวกในการจ่ายเงินและมีการฟ้องร้องกันกับผู้ที่ถูกกล่าวหาทำให้เกิดความไม่สะดวกในการติดต่อกลับมาและมีการส่งของไปให้ลูกค้าแล้วแต่ไม่ได้รับเงินกลับมา ขอให้ผู้เสียหายได้รับความช่วยเหลือจากทางกฎหมายและผู้ที่ถูกกล่าวหาก็ควรจะมีการแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดเพื่อให้ผู้เสียหายได้รับความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว